ธนบุรียูไนเต็ดครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามธนบุรีสเตนพเก้าดำรงไทยครับเบิ้ลกับทางด้านของนะครับมาสุรเดชใส่ด้วยซ้ายจากนี้ปาสุดเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับเอาจนได้ครับนี่นะครับวุฒิชาติเยี่ยมเลยครับ เอาละครับฟรีคิกครับตักบอลมาจากนี้ครับมาแล้วได้โขกแล้ววันนี้หายเลยครับ โอ้โหครับ จังหวะตีเสมอของทางด้านธนบุรีจังหวะเตะมุมของสมุทรสาครแล้วครับเปิดด้วยซ้ายยัดมาจังหวะนี้ได้โขกแล้วก็เรียบร้อยครับมาแล้วครับอีกแล้วเจ้าต้นวุฒิชาติเยี่ยมมิ่งเลยครับหมายเลข10วุฒิชาติยกมาที่บีดำเกี่ยว บีดำยังเกี่ยวไม่ติดครับ ครับยังเก็บได้ครับบีดำ มีนพเก้าประคองอยู่นพเก้าใส่ด้วยซ้ายเรียบร้อยนะครับเอาแล้วครับโอ้โห เอาละครับหมายเลข9ครับนี่นะครับเอาจนได้ครับนี่นะครับในเกมวันนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าได้